เอาละค่ะมากันที่การมอบรางวัลให้กับคนทำโปสเตอร์ภาพยนตร์ไทยกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับเวทีสวนดุสิตไทย
อืม
Movie Poster Award ซึ่งจัดกันต่อเนื่องมาแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ สาม ค่ะ
ใช่ค่ะ และปีนี้นะคะมีโปสเตอร์เข้าชิงกว่า สี่สิบแปด เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องไหนจะได้รับรางวัลโปสเตอร์ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม เราไปติดตามชมในข่าวนี้กันค่ะ
นับเป็นเวทีแรกและเวทีเดียวที่มอบรางวัลให้กับคนทำโปสเตอร์ภาพยนตร์ไทยสำหรับเวทีสวนดุสิตไทย Movie Poster Awards ที่ปีนี้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม แล้ว โดยตัดสินจากหลายองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารที่ชัดเจน การจัดวางองค์ประกอบ การออกแบบตัวอักษร การใช้โครงสี และการเล่าเรื่อง โดยปีนี้มีโปสเตอร์ภาพยนตร์ที่ถูกคัดเลือกเข้าชิงจากทุกค่ายหนังถึง สี่สิบแปด เรื่องด้วยกันซึ่งภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชยุทธหัตถี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ออกแบบโดยทีมงานดรเฮดส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งตกเป็นของโปสเตอร์ภาพยนตร์ไทยแนวแฟนตาซีเรื่องไพรดิบ โดยทีมงานกลองชัยภาพยนตร์ ในขณะที่หนังผีวัยรุ่นจากค่าย เอ็ม สามสิบเก้า ที่โกยเงินในบ้านเราไปถึง สี่สิบห้า ล้านบาท อย่างเรื่องฮาชิมะโปรเจกต์ก็คว้าตำแหน่งโปสเตอร์ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และรางวัล popular vote ไปครอง ซึ่งงานนี้ผู้อำนวยการสร้างอย่าง Uncle อดิเรกก็ให้เกียรติมารับรางวัลด้วยตนเองค่ะ
อย่างโปสเตอร์แผ่นนี้นะเขาไม่เลือกที่จะแหวะแล้วก็มีวัยรุ่น เพราะมันก็เป็นเรื่องของกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูงสุดก็คือวัยรุ่นฉะนั้นวัยรุ่นต้องอยู่ในโปสเตอร์ตรงนี้หรือมีอารมณ์ที่เป็นหนัง ไม่ใช่โบราณโบราณเป็นอะไรวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยแล้วก็มีบรรยากาศของของความเป็นผีหน่อยแล้วถ้ามันเหมือนกับเออดูมันคงคงมีอะไรสมัยใหม่หน่อยอะไม่ใช่เป็นแบบ dark มากๆถ้า dark เดี๋ยวเด็กๆไม่ไปกล้าไปดูอะไรเงี้ยผมว่าเออเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่าอย่างน้อยคนทำงาน หรือคนที่สนใจ ด้านเกี่ยวกับโปสเตอร์เนี่ยเขาก็เกิดความอย่างน้อยภาคภูมิใจว่ามีคนเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของโปสเตอร์ซึ่งจริงๆมันมันมีทั้งคุณค่าและความสำคัญมามานานแล้วและยังเป็นอย่างมากๆด้วยแต่เพียงแต่คนอาจจะมองข้ามคิดว่าไม่ไม่จำเป็นอะไรเงี้ย
ขอแสดงความยินดีนะคะกับทุกเรื่องที่ได้รางวัลด้วยจริงๆโปสเตอร์เนี่ยสำคัญนะคะบางทีเราอาจจะยังไม่ได้ชมตัวอย่างภาพยนตร์แต่ไปอยู่หน้าโรงปั๊บเห็นโปสเตอร์น่าดูเราก็อยากจะเข้าไปดู
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะมันเป็นแบบเอ่อความประทับใจอย่างแรกที่เราเห็นจากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำโปสเตอร์ภาพยนตร์ทุกท่านด้วยกันแล้วกันค่ะ
ใช่